สวัสดีค่ะมาพบกัน Nang Mew Channel อีกแล้วเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้กองโอ้โหอยู่ ขนมจีน น้ำยากะทิรวมมิตรจ้ะพี่น้องจ๋ามีเห็ดมีกุ้ง มีปลา น้องแม่อยากกินหยังน้องแม่โยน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 ใส่พี่น้องจ๋า ก็เลยเอิ้นว่า น้ำยากะทิ รวมมิตรจ้ะ ขนมจีนน้ำยากะทิรวมมิตรทะเลแน่บกน้ำเนาะจ้ะ จริงๆแล้วน้องแม่บ่ได้เฮ็ดเองดอก น้องสาวเพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นใส่ถุงมาให้เนาะแต่น้องแม่ก็เลย เอาอีหยังเทร่วมกันไปเนาะจ้ะเนาะ กองบักใหญ่นึงถ่วมหัวเจ้าของละค่ะ เนี่ยขย้อนมา ขนมจีนเส้นเหนียวๆนุ่มๆนี่พี่น้องมามามา คนคุเล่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 มันเข้ากัน มา เฮาใส่มือหยุมกับปานนั้นเด้อพี่น้อง เลิกงานมาค่ำๆนี่ล่ะ ก็มานั่งกิน มานั่งกินข้าวนำมื้อเจ้านี่ คำแรกแหกมานมาเด้อ มาเด้อค่ะเอิ้นมื้อสุขุสุคนเอิ้นมื้อสุแจสุมุมเด้อจ้ะ ผักลืมบอก ผักชีลาวหมักแตง แรดิชถั่วหวานโอ้ถั่วหวานพริกหวาน อัน ผักแพรวผักแพรวเนี่ยเก็บตั้งแต่พุ่นละน้ำแม่ขี้ขานไปเขาสวนเองฝนมันตก ก็เลยกินของเก่า ผักแพรวเนี่ย มามามาใส่มือยมคือเขาละจ้ะ บ่ยมบ่ได้ดอกมือนี่ อาการกำเริบจ้ะพี่น้อง แล้วไม่เครียดนะมันจะเป็นรถ เครียดที่ว่าช่วงที่สิบอกเขานี่ล่ะก็เลยมาเป็นเจ้าของโอ้ย ไม่ขับหมูน้ำ ไฟเป็นยังไงดอกน้ำแม่ต่างไฟบ่เป็นลูกบ่อยู่ เขาเฮ็ดหา บางมือก็แจ้งบางมือก็เหลืองเหลืองบ้างไหม เดี๋ยวจะลองสั่งใหม่ โอเคบอบัดเนี่ย ต่างลองสั่งไฟใหม่ ไฟนั่นล่ะพี่น้องที่ซื้อมาน้ำไม่ขั้นเนี่ย มันขึ้นอ่ะ มาเด้อค่ะ บ่เอิญแม่ต่อยมื้อนี้แล้วว่าเราลดน้ำหนัก มาน้องแนทเฮา เย็บปลา ย่างแตน เพื่อนเพ่น มาเด้อเอิญเพื่อนเพื่อนมาสุขุสุคนจ้ะ พี่แขก แม่ลุงมา แม่ลุงกับขั้วกันทำมันนี่ค่ะ คุณแม่กับกุมภาชาแนล14ค่ะ ยายปลา ยายปลาชาแนลค่ะ เฮีย เอาอยู่นี่ก็มี แห้งขนาดมันเนี่ยฝน เปิด แห้งแห้ง ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงฝนได้เนี่ย แห้งพี่น้อง แห้งแบบบ่มีลมเลยล่ะ แล้วก็แหนม ย่านฝนนะ ขนาดอยู่ในเฮือนเจ้าของ กินช้าๆ เลยเนี่ย กินช้าบ่เป็นอ่ะ แซ่บอยู่ ฝนห้าขนม โอ้ยกัดพริกหน่วยหนึ่งเกือบตายเลยมัน แล้วแต่อารมณ์ วันอาทิตย์ แล้วมันสิไปนวดบ่ไหวแล้ว โอ้เจ็บไหล่แฮง พี่น้องจ้า บ่ไหวดอก ฝืนบ่ได้ พี่น้องจ๋า Nang Mew นี่สิฝืนบ่ได้เลย กินอ่ะอิ่มก็คืออิ่มจ้ะ ก็ถือว่ากินต่อไว้เวลามันย่อยจักหน่อยนึงประมาณนี้ ลูกพุ่น ลูกพุ่นกับลูกพร่ำลูกเดียวกันบ่คะ เห็นบ่ เอ็มแบบพี่น้อง เอ็ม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  ไปละค่ะ มาชิเล่มจังหน่อย เอาไว้เล่มจังหน่อยบ่แม่นไปเล่มจังหน่อยเนาะ กาบมันสิถ่วมหูกว่านี้ นั่นล่ะค่ะ ไปแล้ว รักๆเลยคิดถึงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Nang Mew แน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ รักๆเลยคิดถึงทุกๆคนดูแลสุขภาพลำๆรวยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย